สวัสดีทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามา รีวิวสว่านนะครับซึ่ง เป็นของน่าจะเป็นของจีนแดงนะครับ สั่งมาจาก ชอปปี้ นะครับนี่ตัว ก็ขนาดเท่ากันกับสว่านทั่วไปนะครับ ตัวนี้ ใส่ดอกสว่านสูงสุดได้สิบมิลนะครับกำลัง วัตต์อยู่ที่ห้าร้อยวัตต์นะครับ ในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทดลองไปแล้วแหละเมื่อกี้นะครับซึ่งจะมาเปรียบเทียบกับ สว่านตัวนี้ซึ่งราคา สามพัน กว่าบาทนะครับ นี่ อันนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ นี่ก็ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วกำลังแรงก็ ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ วัสดุที่เขาที่ใช้ทำมันค่อนข้างที่จะบอบบางนิดนึงนะครับอย่างเช่นตัวสลับ เดินหน้าถอยหลังตัวนี้ครับ ก็ทำเหมือนของเด็กเล่นเนี่ยครับ ก็น่าจะตามราคาครับ แล้วก็ สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับตัวสว่านตัวนี้ก็คือดอกจำปาตัวนี้นะครับ มัน รู้สึกว่ามัน นะครับมันใช้งานไม่ได้ครับ เหมือนว่ามันเป็นเหล็กที่ ใช้งานแล้วก็เอามาหล่อ หล่อใหม่แล้วก็มันมันไม่แข็งพอนะครับก็เลยจะจะต้องใช้ดอกจำปาที่ ผมซื้อมาอันนี้ขนาดสิบสามมิลก็ เข้ากันได้ พอพอใช้ได้นะครับแต่ว่าเข้ากันไม่ได้ อ่าไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถไขได้นะครับ นี่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมาดูการใช้งาน นะครับ อันนี้ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้ยูคาลิปตัสนะครับ นี่ ลองดูนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ มาดูอายุการใช้งานของเขาว่า ถ้าใช้งานไปนานๆมันจะเป็นยังไงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมารีวิวสว่านราคาถูกนะครับราคาแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ถ้ารวมโค้ดส่วนลดค่าส่งฟรีอะไรเข้าไปอีกก็ ผมซื้ออยู่ในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทถ้วนนะครับ นี่ ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวโต๊ะที่กำลังทำอยู่ด้านหลังนะครับ ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ